แลงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือทายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของเฮา
นี่ล่ะเพิ่นว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าสิว่าพี่น้องเอ้ย มีหอดน้ำมีหอดปลาหอดปูเมืองอุบลน้ำสองสี บ่เคยละทิมวัฒนธรรม
มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือทายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เฮา
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อีสานบ้านเฮานะคะจากโรงเรียนเทศบาลบุรพาอุบลค่ะ